ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมารีนพลาซ่าพัทยานะคะ งานนี้จะเป็นงานรื้อหน้าต่าง บานไม้นะคะ กระจกเป็นกระจกเดี่ยวกระจก single glass นะคะ เปลี่ยนเป็น หน้าต่าง UPVC กระจก 2 ชั้น หรือว่ากระจก double glass ของเรานะคะ เพราะว่าอันตรงนี้จะมีเสียงดังแล้วก็ลูกค้านอนไม่หลับค่ะ ก็ ทั้งโรงแรมนะคะ จะเป็นโปรเจกต์ที่เปลี่ยนทั้งหมด 20 ห้องนะคะ ของ โรงแรมมารีนพลาซ่าค่ะ ในเครือของโรงแรมมารีนเราก็มีทำไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ใช้บริการ อีกในปีนี้ก็ขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่างของเราก็จะเข้ามารื้อนะคะ งานชุดนี้จะทำงานตามตารางนะคะ เพราะว่าโรงแรมจะล็อกห้องให้สำหรับให้ช่างเข้ามาทำก็ประมาณใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงสำหรับ 1 ชุดค่ะ ที่รื้อออกแล้วก็ติดตั้งใหม่ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนการทำงานกันนะคะนี่ค่ะกรอบไม้ค่ะ อันเดิมเป็นกรอบไม้ค่ะ เป็นการรีโนเวทรื้อออกทั้งหมดเลยนะคะ การรื้อหน้าต่างบานไม้ก็จะยากกว่าที่เป็นบานอลูมิเนียมนะคะ ช่างจะกรีดกาวกระจกออกก่อน แล้วก็เอากระจกออก เอากระจกออกให้มันเหลือแต่กรอบแต่โครงของไม้ เสร็จแล้วก็ อาจจะตัดแบ่งท่อนไม้แล้วก็งัดออกด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้กรอบมันแตกนะคะ นี่ก็จะ ต้องทำใจเรื่องมีเสียงดังนะคะแน่นอน ก็ถอดตามขั้นตอนนะคะ อันนี้ช่างเราจะคลุมไว้ให้ลูกค้านะคะ คลุมพื้นที่อย่างนี้นะคะ ให้เรียบร้อย คลุมเตียง นี่อลูนะคะ ช่างก็เริ่มถอดบานแล้วนะคะ บานตรงกลางเป็นอลูค่ะ แต่กรอบนอกตัวนี้จะเป็นกรอบไม้ค่ะ บานอลูถอดง่ายนะคะ แต่ตอนที่รื้อ วงกบไม้ตัวนี้แล้วค่ะ จะยากหน่อย แล้วก็เสียงจะดัง ช่างจะใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดซอยวงกบนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ซอยแล้วก็ค่อยๆงัดออกค่ะ เหมือนพวกข้างล่างเหมือนกันนี่ก็ตัดซอยซอยซอย เป็นขั้นตอนการทำงานมาตรฐานนะคะ เป็นการตอกและงัดออกทีละชิ้นนะคะ หลังจากตัดซอยแล้วนะคะ ก็งัดอย่างระมัดระวังไม่ให้ขอบมันแตกนะคะ เราจะได้ เก็บขอบง่ายๆ โอเค เริ่มรื้อพวกนี้ออกหมดแล้วนะคะ ถ้าเรารื้อด้วยความระมัดระวังโดยช่างผู้ชำนาญนะคะ กรอบก็จะไม่แตกมากนะคะ เวลาติดตั้งเสร็จเก็บงานก็จะออกมาสวยดูดีค่ะ พอรื้อกรอบไม้เสร็จก็ต้องตัดตะปูออกนะคะ อันนี้แหละขั้นตอนมันจะเยอะ นะคะ ตัดตะปูก็จะมีลูกไฟแป๊บๆด้วย อันไหนถอนได้ช่างก็จะถอน อันไหนถอนไม่ได้ช่างก็จะตัดออกนะคะ อันนี้คือการแต่งปูนนะคะ จะมีเสียงดังมาก กรอบไม้ที่รื้อจะต้องมีการแต่งปูน ทุกครั้งก่อนที่จะติดตั้ง บานใหม่เข้าไป การแต่งหรือการเจียปูน นี่นะคะที่ช่างเจียไปนะคะ ขอบปูนตรงนี้นะคะ ต้องเรียบนะคะ ถึงจะติดตั้งได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็งานค่อนข้างจะยากค่ะ ถ้าเป็นกรอบไม้ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจนะคะ มันใช้เวลาในการติดตั้งค่ะ จะไม่เร็ว แต่ของเราถือว่าทำงานเร็วค่ะ นี่ก็เห็นไหมคะใช้เลเซอร์ในการวัดระดับนะคะ ก็ใส่เฟรมแล้วนะคะ เฟรม UPVC ของเราหลังจากรื้อกรอบหรือว่าเฟรมไม้ออกก็แต่งขอบเสร็จแล้วก็ใส่กรอบของเราเข้าไปค่ะ หาระดับก่อนนะคะ หาระดับให้มันเป๊ะก่อน พอหาระดับเสร็จช่างก็จะ เจาะยึดสกรูนะคะ ยึดสกรูรอบ ช่างก็จะตั้งเลเซอร์หาระดับนะคะ นี่ค่ะเครื่องเลเซอร์นะคะ เซตระดับก่อน
นี่ใช้ไม่ได้อะ ต้องตัดสายออก
พอช่างใส่บานแล้วช่างก็จะแต่งบานนะเขาเรียกแต่งบานก็คือ เช็คความลื่นไหลอะไรต่างๆ เช็คระดับ ขาวๆที่เห็นตรงนี้คือโฟมนะคะ โฟมสำหรับใส่พวกไอ้เก็บรอยระยะอะไรต่างๆอุดโฟมเข้าไปนะคะ ช่างก็
คือว่าเรื่องเยอะ
เริ่มใส่รายละเอียดแล้วนะคะ เริ่มทำความสะอาดแล้ว ทำความสะอาดไปด้วยแล้วก็เก็บรายละเอียดไปด้วยค่ะ เพื่องานจะได้เสร็จไว ข้างนอกก็คือกำลังยิงกาวนะคะ ยิงกาวก็คือการยิงขอบงานตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ
มันจะมีตัวยิงกาวเปิดธรรมดา
อันนี้นะคะคือ ชุดกระจกหน้าต่างที่เราเปลี่ยนมาก็คือเป็นวัสดุ UPVC ตัวนี้ค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะไม่ทำปฏิกิริยากับพวกไอเกลือพวกอากาศนะคะ เพราะว่าเขาเป็น UPVC จะไม่เปลี่ยนสีแบบอลูมิเนียมที่โดนไอเกลือกัดนะคะ แล้วก็กระจกเห็นไหมคะ เป็นกระจก2ชั้น กระจกตัวนี้ ก็จะช่วยในเรื่องป้องกันเสียงแล้วก็ความร้อนด้วย ประหยัดแอร์ด้วยค่ะ อันนี้เป็นบานเลื่อนนะคะ เพราะว่าตัวหน้าต่างก็จะเลือกดีไซน์แบบอื่นไม่ได้แล้วนะคะ
แอมหมอ
เพราะว่ามันจะสะดวก มากกว่าถ้าใช้บานเลื่อน
เอาฝากล่อง
ช่างก็ใส่อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็คือมือจับ เป็นภายนอกนะคะ น้องทำงานอยู่ภายนอกนะคะ เช็ด ทำความสะอาด วันนี้อากาศครึ้มนะคะ แสงก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ข้างในก็ตอนนี้ระบบไฟของโรงแรมมันเป็นคีย์การ์ดนะคะ ถ้าเราไม่ได้เสียบคีย์การ์ดก็จะเปิดไฟไม่ได้ นี่ก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ลอกสติ๊กเกอร์กันแล้วเนาะ โชว์ เปิดปิดรูดๆหน่อยดิ ความลื่นไหล ผู้ใดก็ได้ <laughs> โอเค
เงียบกริบเลยครับอันนี้คือประตู
เงียบเลยอ่ะ
กันเสียงอยู่
เงียบเงียบเงียบกว่าเดิม
มันคือกระจก
โอเคเปิดจ้ะ อ๋อ ข้างล่างจะเป็น มีที่จอดรถนะคะ ก็เลยจะมีเสียงดัง ลูกค้านอนไม่หลับ อ๋อ มันเป็นนั่นของอีกอาคารหนึ่ง โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม <laughs> พรีเซนเตอร์ โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่าตัวอะไร
ขอถ่ายอีกทีหนึ่ง กระจกสองชั้นนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้บานเลื่อนนะคะ
อย่าให้เกิน ถ้าเกิน
เลยทีนี้ ยากแล้ว